สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับ ป๊อกบ้านปูน Official นะครับสำหรับเส้นสายของ YouTube Channel นะครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษสำหรับ การทำคลิปรีวิวนำเสนอครับวันนี้เราจะไม่คลิปนี้จะไม่เป็นการถ่ายคลิปรถรีวิวรถนะครับจะเป็นการรีวิวอะไหล่ นะครับอะไหล่แต่งแบรนด์เนมว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เป็นที่นิยมในขณะนี้สำหรับใน วัยรุ่นนะครับสังคมวัยรุ่นถือว่าควรชอบแต่งรถที่จะมาเอาอะไหล่ตัวเนี้ยนะครับชิ้นนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับราคาประมาณเท่าไหร่และทำไมต้องใส่ในเวฟหรือว่ารถรุ่นอื่นก็แล้วแต่นะครับถือว่าเป็นของ แรร์ไอเทม นะครับแน่นอนครับเราอยู่ที่เดิมครับสำนักวัยรุ่นป้ายเหลืองของดีสุพรรณนะครับ H2 เฮงสุพรรณบุรีนะครับอะไหล่ทุกชิ้นนะครับที่จะรีวิวในตอนนี้เป็นของช่างเฮงทั้งหมดนะครับซึ่งกำลังจะปั้น Honda Wave 125 ในแบบฉบับเฮงสุพรรณคันใหม่เป็นสี Limited เฉลิมฉลอง 10 ล้านคันของ Honda Wave 125 กำลังจะขึ้นนะครับทั้งชุดสีเบิกทั้งคันว่าหายากแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูอะไหล่ต่างๆที่จะใส่รถคันนี้ว่าจะใส่อะไรลงไปบ้างคร่าวๆนะฮะยังไม่ขึ้นแต่ อะไหล่จัดรอไว้แล้วจัดเต็มแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีวิวเรื่องล้อตั้งแต่โมลาดรางน้ำจนมาถึงทรง A ว่ามันแตกต่างกันยังไงมันมีสตอรี่ยังไงนะครับเพื่อไม่การเสียเวลาครับเพื่อนๆครับไปดูกันเลยดีกว่าว่า มันมีอะไรบ้างอะไหล่นะครับไม่มีการรีวิวรถวันคลิปนี้จะรีวิวเฉพาะอะไหล่อย่างเดียวไปดูกันเลยครับจะขอรีวิวแบบฉบับบ้านๆแบบป๊อกบ้านปูนนะไม่มีการตัดต่อไม่มีการทำปกทำ sound อะไรทั้งสิ้นมือถือเครื่องเดียวเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจากหัวเว่ยมาเป็น Samsung Galaxy Note 20 เรียบร้อยนะครับก็จะมีกล้องหน้ากล้องหลังทำถ่ายง่ายขึ้นนะครับกล้องหน้าก็ชัดขึ้นกล้องหลังจะชัดขึ้นนะครับขอบคุณด้วยที่ติดตามนะครับชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งสำหรับป๊อกบ้านปูน Official แล้วก็ช่องทางของเฮงสุพรรณด้วยนะครับเพื่อนๆไปดูเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรดีบ้างนะครับคลิปนี้ หมับเข้าให้ นะครับที่กองอยู่ตรงนี้นะฮะ หลักแสนนะฮะ หลายแสนนะฮะ นี่ฮะ ล้อนี่3คู่นะตรงนี้นะฮะ แล้วก็โชคอัพปั๊มบนนะฮะ ยังเหลือปั๊มล่างนะฮะกำลังเดินทางมาการสะบัด GP วาล์วทองจาน TK นะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูว่าทำไมมันถึงแพงมันแพงเพราะอะไร นะครับ เริ่มต้นกันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวนั่งก่อนนะฮะขออนุญาตอึ๊บ มาดูกันง่ายๆเลยฮะเริ่มกันที่ปั๊มบนครับไฮไลท์อีกหนึ่งตัวถือว่าเป็น อะไหล่ชิ้นแรกที่ทุกคนชอบใส่กันนะฮะ นะครับ นี่คือ ปั๊มบน Brembo Racing ไม่ใช่โลโก้แดงครับเป็น Rossi นะครับ Valentino Rossi มือหนึ่งนะครับยังไม่ได้ใส่ ช่างเฮงเบิกมาเพื่อที่จะใส่รถคันใหม่เขานะฮะ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่คือฝาเดโทน่านะครับ กระปุกชา นะครับกระปุก GP กระปุกชานะครับเพื่อนๆโอ้กล้องโฟกัสดีมากนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแน่แล้วดูใหม่ปึ๊บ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 เห็นแล้วปึ๊บปึ๊บนะฮะของเล่นใหม่แล้วต้องเล่นหน่อย นะครับ ฝาเดโทน่านะครับ นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ชัดโอเคนะฝาเดโทน่านะครับใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มนี่ฮะมึบเข้าให้ มือหนึ่งนะฮะ มีวาล์วไล่ลมด้วยนะฮะสต็อปบี้นะฮะ ไทเทเนียมนะครับสีนี้นะฮะแท้ดูง่ายครับเพื่อนๆฮะ แท้ดูง่ายนะฮะ สภาพนี้มือสองก็ต้องมีเกือบ 20,000 นะครับ แต่ปั๊มในมือหนึ่งนะครับ 55,000 แน่นอนนะครับ นี่คือ Valentino Rossi นะครับเป็นปั๊มรุ่นที่ Valentino Rossi ใส่แข่งใน MotoGP นะครับแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะผมบอกไว้ก่อนเป็นสเปคเดียวกันคล้ายๆกันรุ่นเดียวกันนะครับที่ใส่ในรถแข่ง MotoGP นะครับ จริงๆจะมีโลโก้ธงชาติอยู่ด้วยนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ นะครับ Rossi โลโก้ธงชาติจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่รู้นะฮะตรงนี้นะฮะร่องๆตรงนี้เห็นไหม นะฮะร่องนี้นะครับนี่คือสติ๊กเกอร์อิตาลีอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวปรับระยะจะอยู่ด้านข้างนะครับบางคนก็เปลี่ยนเป็นแมทเคแฟกเป็นของแต่งนะครับบางคนก็ใส่เป็นรีโมทนะฮะเพื่อปรับด้านซ้ายนะครับ นะครับด้วยงาน CNC นะครับท่านผู้ชมดูฮะเนื้องานนะครับ เนื้องาน CNC นะครับของ Brembo นะฮะ ประกบหลังนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับน็อตเดิมเป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่าทำไมมันถึงแพงครับ1เลยด้วยวัสดุการผลิตนะครับ2ระบบลูกสูบด้านในนะครับรถ MotoGP ความเร็วระดับ200กว่านะฮะ บางที300นะฮะ300กว่าอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เอาอยู่นะครับ ตัวนี้เอาอยู่นะครับด้วยนวัตกรรมนะฮะของมันนะฮะ มันไม่ใช่ ปั๊มวิเศษเลิศเลออะไรแต่ว่ามันคือติดรถ GP นะฮะ Valentino Rossi นะฮะ ที่มาของคำว่า Rossi นะฮะ ราคา 55,000 นะครับถามว่า Rossi เนี่ยถ้าเอามาใส่กับพวกปักข้าง ใส่กับพวกด้วงหรือว่า แมงสาบเนี่ยมันไหวไหมมันก็ อาจจะไม่ค่อยโอเคนักเพราะว่าลูกสูบมันค่อนข้างใหญ่นะครับ นะลูกสูบค่อนข้างใหญ่นะครับมันก็เลย จะทำให้แข็งนิดนึงนะครับกระด้างนิดนึงนะครับแต่ถ้าใส่กับพวก Radial Mount นะฮะเมาส์นรกหรือว่าพวกตะภาพเต่าทองที่เป็นลูกสูบใหญ่ๆเนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างจะโอเคจะนุ่มนะฮะ แล้วเบรกอยู่นะฮะแต่ถ้าเป็นพวกปั๊มเล็กๆอย่างด้วงหรือว่าแมงสาบนะครับหรือว่าพวกสี่ pot ซิ่งอะไรอย่างเงี้ยไอ้สี่ pot เล็กนะฮะ มันจะเอาไม่อยู่นะครับ มันจะแข็งๆหน่อยนะฮะ feel มันจะแข็งๆหน่อย นะครับแต่ถ้าเป็นเมาส์ล่างเนี่ยผมว่าจบสุดเลยนะฮะ นะครับลอสซี่บนเมาส์ล่างนี่จบสุดแต่ถ้าใส่เวฟเมาส์มันใหญ่ไปก็ต้องใส่เป็นพวกเต่าทองหรือไม่ก็ ตะภาพนะครับนะแต่ราคาก็ค่อนข้างแรงนะครับ ตรงนี้ 55,000 นะครับ ฝาเดโนน่าครับมือหนึ่งก็ประมาณ 1,800 นะครับ 1,800 1,900 แล้วแต่คนขายนะครับอันนี้เป็นสีแดง นะครับ 1,800 1,900 นะฮะดูฮะโอ้กล้องโฟกัสดีมากนะปึ๊บปึ๊บขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะ โอ้ดีมากครับขอบคุณมากครับ ปึ๊บก็ให้นะครับก็ประมาณนี้นี่คือBrembo Racing นะครับ Valentino Rossi นะครับหมุดทอง ราคาประมาณ 55,000 โอเคนะครับชุดนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับแท้นะครับของเฮงสุพรรณต่อไปครับมาดูที่จาน นะครับจาน TK นะครับหลายๆคนอาจจะมองข้ามเรื่องจานไปนะครับจะไปเน้นที่ล้อโช้คแล้วก็ปั๊มอะไรพวกนี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วถ้ารถเดินมาสุดขนาดนี้นะครับจานคือส่วนสำคัญในการแต่งรถนะครับ อันนี้คือจาน TK นะครับ TK คือชื่อยี่ห้อนะครับซึ่ง ยี่ห้อนี้ได้รับการ ยอมรับจากรถ MotoGP ในหลายๆรุ่นนะครับ Moto 1 Moto 2 Moto 3 นะครับแล้วก็ MotoGP เนี่ยนะครับใช้เป็นจานหลังขนาด220 มิลนะฮะอันนี้เบิกมือหนึ่งมานะครับ นะฮะหมุดดิ้นได้นะครับสังเกตดีๆฟังเสียงนะครับ นะหมุดมันดิ้นได้นะครับ นะฮะหมุดดิ้นได้นะครับจาน TK และสัญลักษณ์ของมันเลยคือรูนะรูบาจะเฉียงนะฮะเห็นไหม นะครับรูจะเฉียงนะครับ เป็นเสน่ห์ของ TK เลยนะครับ จานนี้คือจานใบหลังครับดิสหลังของ MotoGP นะครับหรือว่า Moto2 Moto3 ก็แล้วแต่นะครับ TK Racing นะครับจะมีหลายรุ่นนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีหมุดบางรุ่นก็จะไม่มีหมุดนะฮะแต่ใบนี้สภาพนี้มือหนึ่งเบิกมานะครับ TK นะครับรูเฉียงนะฮะมันมีเสน่ห์เหมือนจุดไข่ปลาเลยนะฮะ ราคาประมาณ 25,000 นะครับใบนี้นะครับ 25,000 ถามว่าทำไมแพงจังมันคือ MotoGP ครับนะฮะก็เลยแพงนะครับ ถามว่ามีแพงกว่านี้ไหมมีนะครับ มันมีแพงกว่านี้อีกนะครับเช่นพวกสามรูแบมโบ้ที่เป็นซอล่องหรือว่าจานติ่ง นะหรือว่าซอล่องนะครับไอ้พวกนั้นแพงกว่านี้อีกนะฮะ แต่นี่ก็ถือว่าแพงมากแล้วนะครับสำหรับผม 25,000 นะครับ หล่อนะครับหล่อมากผมบอกเลยมันเป็นเอกลักษณ์รูเฉียงๆนะครับ นะฮะเพื่อนๆดูดีๆนะครับ โคตรหล่อนะใบนี้ 25,000 ครับวางไว้ ครับปั๊มบน 55,000 จาน 25,000 ก็ล่อไป 80,000 นะฮะ ต่อไปครับอีกหนึ่งตัวที่รถต้องมีเลยฮะก็คือกันสะบัด โปรโมทนคมด้วยนะฮะนคมนอตซิ่งนะฮะเพราะคมผมนะฮะ <laughs> นะฮะ ในรูปดูหล่อนะนคมนะเนี่ย ดูหน้าใสมากเลยนะฮะ <laughs> นะครับนี่คือการสะบัดโอลินนะครับ ตัวสั้น นะครับถามว่าตัวนี้มันพิเศษยังไง นะครับมันคือตัว GP หรือว่าวาล์วทอง นะปกติแล้วถ้าเป็นการสะบัดโอลินเลเซอร์ธรรมดานะครับตัวปรับจะอยู่ด้านเดียว นะฮะตัวปรับจะมีแค่ด้านเดียว นะครับตัวปรับแต่ตัวนี้จะมีวาล์วทองนะฮะ ฝั่งซ้ายสังเกตดีๆนะครับ แล้วรู้สึกว่าจะเลิกผลิตแล้วนะครับ นะถึงจะเป็นตัวใหม่ก็ตามนะมันจะมีตัวเก่านะครับ <coughs> ตัวเก่านะฮะเลเซอร์โอลินจะอยู่ด้านนี้นะครับเวลาใส่กับรถนะครับใส่ด้านหน้าเข้าไปนะครับ เลเซอร์จากขวาไปอยู่ซ้ายและตัวหนังสือจะหนานะครับ นะฮะตัวนั้นจะเป็น GP เหมือนกันวาล์วทองตัวเก่านะครับซึ่ง พอเลิกผลิตไปแล้วทำให้ราคามูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ นะสำหรับ GP วาล์วทองนะครับตัวนี้ก็ประมาณ 18,000 นะครับ 17,000 ตีสัก 17,000 พอ มือหนึ่งนะครับแต่ว่าใครมีต้องควรเก็บไว้นะฮะเดี๋ยวมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆเพราะมันเลิกผลิตนะครับเก็บไว้นะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับคนที่มีนะฮะ นะครับ นี่คือกันสะบัดวาล์วทอง GP นะครับ นะฮะตัวนี้ถ้ายังมีใครเบิกได้ 17,000 18,000 รีบเก็บไว้นะครับเชื่อผมนะครับของมันต้องมีนะครับตัวนี้นะครับสวยมากนะฮะอันนี้มือหนึ่งเลยนะครับของเฮงสุพรรณเตรียมรอที่จะขึ้นรถนะฮะ มาต่ออีกหนึ่งตัวครับนี่คือไฮไลท์ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหแม่ไม่กล้าวางเลย นะฮะ ไฮไลท์ครับโช้คโชว่าแอดเวนเทจครับ แกนลุงนะครับเพื่อนๆ นะครับ แกนลุงนะครับคู่นี้ช่างเฮงซื้อมา 62,000 บาท นะครับช่างเฮงซื้อมา 62,000 บาท นะฮะ ถามว่ามันแพงอะไร ผมก็ไม่ทราบนะ แต่ที่รู้คือมัน 60,000 กว่านะครับใหม่มากนะฮะอันนี้ช่างเฮงซื้อมาเองนะครับช่างเฮงบอกมานะครับ 62,000 นะครับ Advantage ราคาพวกนี้มันไม่มีราคากลางนะครับเพราะมันเลิกผลิตไปแล้วมันไม่มีมือหนึ่งนะฮะมันทำให้ไม่สามารถกำหนดราคากลางได้ว่าต้องขายเท่าไหร่ อันนี้ซื้อขายอยู่ที่ความพึงพอใจแล้วนะครับว่า เจ้าของจะขายเท่าไหร่และคนซื้อซื้อไหวไหม อย่างคู่นี้นะครับ 62,000 บาทสำหรับแกนลุงเฮงสุพรรณนี่คือคู่ที่2ของเขานะเขามีติดรถอยู่แล้วอีกหนึ่งคู่นะครับในรถเวฟเฟเดบังลมนะฮะ นะและคู่นี้กำลังจะขึ้นนะครับอีกหนึ่งคัน สำหรับเวฟโปรเจกต์ คันใหม่ฉลอง10 ล้านคันของเฮงสุพรรณนะครับ นี่คือแกนลุงนะครับ แท้ดูง่ายครับนะฮะ เป็นโช้คที่มาแรงที่สุดในขณะนี้แล้วครับ 62,000 นะครับซื้อมานะฮะ <laughs> นะทั้งชุดนี้ก็ 62,000 55,000 นะครับ 60,000 ตีแล้ว 60,000 พอ 60,000 กับ 55,000 101,000แล้วนะครับ 101,000 102,000 130,000 140,000 ประมาณ 140,000นะครับ เนี่ยนี่คือหน้ากาก ตัวชุดสีที่แพงที่สุดในขณะนี้ครับ Honda Wave นะฮะเฉลิมฉลอง10 ล้านคันนะครับ Limited Edition นะฮะ Limited Edition สีเขียวนะครับ สีเขียวนะฮะ10 ล้านคันซึ่งช่างเฮง มีเก็บเอาไว้2ชุดนะครับ2คันนะฮะครบทั้งคันนะฮะ ชุดสีสีนี้นะครับเขาขายกัน 20,000 แล้วมั้งนะฮะประมาณนี้นะครับเฉพาะชุดสีนะ ประมาณ 20,000 แล้วนะครับ มาดูกันต่อที่ล้อครับเพื่อนๆ นี่คือล้อ ทรง A นะครับ ทรง A ลายหมากรุกนะครับ นะครับคันนี้ขึ้นดุมเวฟไว้แล้ว นะสังเกตที่ดุมด้วยนะฮะดุมนี่ทำสีน้ำทวนมานะฮะเห็นไหมมันจะเงา นะมันจะเงากว่าเดิมนะฮะ ใสเลยนะฮะดูนะฮะดุมนะฮะ ขึ้นซี่ลวดขึ้นเวฟไว้แล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะใส่รถนะครับยางก็เป็น Bridgestone Battlax นะครับ250นะครับเฉพาะยางเส้นหลังเส้นเดียว 2,800 นะครับ นะยาง Battlax อันนี้ล้อจะเป็นปี 03 นะครับเพื่อนๆอยากให้ดูนิดนึงนะฮะ นะ ตำหนิล้อดูยังไงนะฮะปี 03 ต่างกับปี 10 ยังไงครับปี 10 จะเป็นปีที่รถเขานิยมใส่กันนะฮะต่างกันที่สีนะครับปี 10 กับปี 03 นะฮะ สีปี 10 เนี่ยมันจะเข้มกว่านี้และนวลกว่านี้นะฮะ สีมันจะออกส้มๆนะฮะ ปี 03 ก็จะอันนี้ปี 08 นะครับก็จะซีดลงมาหน่อยนะฮะ เนื้อจะไม่วาวเท่านะครับ08 นะครับเลเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับโมลาดสเปน140นะฮะ แล้วก็ปี 08 จะอยู่ตรงสีเงินนะฮะจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะ ล้อเดือน 1 ปี 08 นะครับนะฮะ เดือน 1 ปี 08 นะครับโมลาดสเปน นะครับ นี่คือปี 08 นะครับ ซึ่งไม่มีล้อเก๊นะครับปี 08 มีแต่แท้นะครับ ล้อเก๊ที่ทำกันมาล้อเทียบแท้เนี่ยนะฮะเขาจะไปทำปี 10 ปี 10 นะครับแต่ปี 08 03 14 11 เนี่ยจะเป็นล้อแท้นะครับ นะ นี่คือล้อที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับ ล้ออาร์กอนโมลาดสเปนนะครับทรง A ลายหมากรุกนะครับถือว่าเป็นลายที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะฮะในหมู่วัยรุ่นแต่งรถนะครับซึ่งมีราคาค่าตัวแพงที่สุดนะฮะ สำหรับล้อทรง A นี่คือล้อหน้า นะครับล้อหน้านะครับดึงขึ้นที่ลวดหลบในเรียบร้อยนะฮะ สังเกตที่ลวดนะครับขึ้นหลบในมาเพื่อจะหลบปั๊มนะฮะ พร้อมขึ้นใส่ปั๊มได้เลย นะครับดูล้อนะฮะ ข้างหน้าเป็นยาง Bridgestone นะครับ225ลายตรงนะครับ Bridgestone ยางหน้าลายตรงนะครับ225นะครับ ล้อสภาพดีนะครับปี08คู่นี้นะฮะ ใหม่เลยนะฮะ สวยครับ นะฮะ แล้วอยากให้ดูอีกหนึ่งคู่ครับเพื่อนๆนี่คือล้อทรง A นะครับนี่ก็เป็นล้อลายสายฟ้าเดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกัน ขออนุญาตช่างเฮงแกะเลยนะ หรือเลยอะไม่รู้ว่าเดี๋ยวค่อยซีลใหม่ <laughs> บ่นบอกไม่รู้ <laughs> ขออนุญาตแกะก่อน <laughs> อยากให้ดูเนื้อในของมันนะฮะโอ้โหรัดซีลแน่นเลยก็เนี่ย นะมือเดียวแกะยากมาก โอ้โห แม่เจ้า โอ้โหแกะได้ไหมเนี่ย นะฮะซีลแน่นมากเลย เอาไงดีวะ เอาไงดีวะเพื่อนๆเหมือนมันจะอยากไม่ยอมให้เราแกะ แต่เราแกะไปแล้ว ไม่อยากให้แกะใช่ไหมเราแกะไปแล้ว นะฮะแกะแล้ว <laughs> นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวสลับกล้องหน้าแป๊บหนึ่ง นะฮะหัวมืดเลย เดี๋ยวตั้งกล้องมันยังสว่างอยู่ เห็นไหมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแกะล้อก่อน โอเค ครับเดี๋ยวแหงนกล้องนิดนึง เพื่อนๆไม่เห็น โอเคนะฮะแกะล้อเลย นะครับแกะล้อช่างเฮงเลย นะครับขออนุญาตนะครับ <laughs> แกะให้ดูเลยฮะ โอ้โห สีนั่นยังวะ ไม่น่าเชื่อ ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว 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 นะครับจะให้ดูแกะแค่นี้พอ นะครับแกะให้ดูครึ่งเดียวพอเดี๋ยวกลับมาที่กล้องหลัง นะครับ นะฮะอันนี้คือล้อทรง A นะครับ ทรง A อันนี้จะเป็นลาย เขาเรียกว่าสายฟ้านะครับ ลายสายฟ้าอันนี้เป็นปี08กล้องโฟกัสสิลูกฮัลโหลฮัลโหลลูกโฟกัสฮัลโหล อ้าวไปไหนล่ะ ชัดไหมไม่ชัด นะฮะ ปึ๊บ ครับโมลาสเปน ไปแล้วกล้อง ไปแล้ว เมื่อกี้ยังดีอยู่เลย เห็นแล้วนะครับชัดแล้วต้องขยับนิดนึงขออภัยเพื่อนๆด้วยฮะ <laughs> ยังไม่ชิน นะฮะ ตึ้งหนึ่ง โอเคมาแล้ว โมลาสเปน14017ปี08เหมือนกันนะเพื่อนๆดูนะฮะ ปี08นะครับ แต่ผลิตคนละเดือนกับล้อหมากรุกเมื่อกี้ อันนี้เดือน4ปี08นะครับ นะเห็นไหม4ปี08นะครับแต่คู่นี้เป็น108นะครับ เห็นไหม1/08นะครับ ปี08แต่ผลิตคนละเดือน นะครับ นี่คือล้อสายฟ้าลายสายฟ้าของช่างเฮงสุพรรณอีกหนึ่งคู่ นะครับที่มีเก็บสะสมไว้นะครับเมื่อกี้แกะออกมาดูแล้วนะครับ นะฮะคู่นี้ก็อาจจะยังไม่ใหม่มากเท่าไหร่นักนะครับ นะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลายที่ได้รับความนิยมเช่นกันนะแต่จะไม่เท่าลายหมากฮอตหรือว่าหมากรุกนะครับสำหรับล้อลายสายฟ้าทั้งที่ซื้อมือหนึ่งราคาเท่ากัน นะครับแล้วมาดู ล่าสุดของค่ายโมลาดนะครับโมลาดสเปน นะสมัยก่อนก็เป็นอาร์กอนนั่นแหละแล้วเปลี่ยนเทคโอเวอร์เปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนชื่อนะครับมาเป็นโมลาดนะครับสเปน นี่คือล้อรางน้ำอะโลเวล่านะครับ นะฮะ ฟึบ นะฮะกล้องไม่โฟกัสมันใกล้ไปหรือว่ายังไง ไม่ทราบ นะครับเห็นแล้ว มันใกล้ไปนะครับเห็นไหมฮะโมลาสเปน นะครับ120ปี19นะครับ นี่คือล้อรางน้ำซึ่งเป็นนวัตกรรมต่อจากกันมาของโมลาสเปนนะครับอาร์กอนสเปน ปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นโมลาสเปนเป็นที่เรียบร้อยนะครับและผลิตแต่ทรงนี้เท่านั้นนะครับก็คือทรงโมลา ทรงรางน้ำนะครับ จะมีขอบตรงนี้นะครับเอาไว้ขังน้ำนะฮะ ถ้าล้างรถตรงนี้ไม่เช็ดน้ำจะขังอยู่ตรงนี้ไม่ออกไปไหนนะฮะยกขอบนะครับ นี่คือ ปี generation ล่าสุดของวงล้ออาร์กอนนะครับสมัยหนึ่งจนมาถึงโมลาดนะครับสเปนนะครับปี 2020 นะครับ นะฮะ ความมีเสน่ห์ของมันก็ยังมีมนต์ขลังอยู่เสมอนะครับ สำหรับล้อโมลานหรือว่าอาร์กอน นะฮะใสมากนะครับ ทั้งหมดนี้คือล้อของช่างเฮงสุพรรณที่จะเตรียมขึ้นรถคันใหม่นะฮะเพื่อนๆและนี่คืออะไหล่ทั้งหมดนะฮะ ประมาณนี้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ นะครับแกนลุงกันสะบัด GP นะครับวาล์วทองจาน GK GP นะครับ ปั๊มลอสซี่นะครับไล่ลมนะครับซับบี้นะครับประมาณนี้นะครับรวมไปถึงล้อนะครับ ก็ประมาณนี้22 นาทีแล้วนะครับก็ ประมาณนี้สำหรับในการ รีวิวอะไหล่ในรถคันนี้นะครับไม่ใช่รถคันนี้สิการรีวิวอะไหล่ชุดนี้ของช่างเฮงสุพรรณนะครับที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ ก็เพื่อเป็นความรู้แล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแต่งรถและยังไม่ได้มีความรู้มากนักนะครับพยายามที่จะอธิบายนะครับเพื่อเป็นความรู้แชร์กันไปนะครับฝากติดตามด้วยกันสำหรับป๊อกบ้านปูน Official นะครับในคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านครับทุกกำลังใจทุก subscribe ทุกคอมเมนต์นะครับเป็นแรงผลักดันให้กับผมป๊อกบ้านปูนได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะครับเดินทางตะเวนไปเรื่อยๆไปที่ต่างๆเพื่อที่จะไปถ่ายรถกันมานำเสนอทุกท่านได้ดูแล้วกันนะครับโดยไม่มีการตัดต่อนะยังตัดต่อไม่เป็นแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ บาย